โอ้โหหนูดี
เราต้องไม่สบายกันแน่ๆเลย
ที่โรงเรียนเพื่อนเราเป็นน้ำมูกเยอะไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อมีน้ำมูกไหลไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยแสดงว่าเราต้องตากฝนเมื่อวานแน่ๆเลยใช่ไหมคะดูดิใส่ดูดิมีน้ำมูกด้วยนะลูกดูสิ โอ้โหน้ำมูกเยอะเลยแต่ทีเนี้ยเราล้างจมูกไม่เป็นด้วยสิ
ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะมาพบกับแม่ทรายนะคะ
น้ำมันด
แล้วก็คุณหมอน้องหนูดีนะคะวันนี้เรามาทำอะไรกันคะคุณหมอ
ี และจมูก
ใช่แล้วล่ะค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการล้างจมูกนะคะซึ่งการล้างจมูกยากไหมคะ
ค่ะ
มันไม่ยากเลยมันอาจจะดูน่ากลัวนะคะสำหรับเด็กๆแต่ว่ามันจะเป็นวิธีการที่ช่วยล้างสิ่งคัดหลั่งในจมูกนะคะเอาเชื้อโรคออกมาจากจมูกได้เลยนะ มันทำไม่ยากเลยนะคะเด็กๆเดี๋ยวมาชมคุณหมอแล้วก็แม่ทรายนะคะล้างจมูกนะ
หนูเป็นคุณมาคะปลายล้างจมูกเหรอคะ
ก่อนอื่นเราต้องเตรียมอุป
อ๋อ
กรณ์ใช่แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะคุณหมออุปกรณ์มีอะไรบ้างค่ะ
น้ำเกลือ
อะไรคะ
น้ำเกลือ
น้ำเกลือถูกต้องค่ะ เล็กๆเนี่ยแบบนี้อะไรคะเล็ก
แบบนี้มันคือ
ๆอะไร
ไฟเล็ก
มันคือจุกล้างจมูกค่ะอันนี้ให้เพื่อนๆดูชัดๆนะคะจุกล้างจมูกค่ะเราก็หาซื้อที่ร้านขายยาได้ไหม ได้ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ
ไปลิง
ไซลิงนะคะสำหรับเด็กเล็กก็ 5-10 ซีซีค่ะ
แบบนี้ค่ะซีซี
เด็กโตก็ประมาณ
แบบ
10-20 ซีซีก็ได้นะคะ
ซีซีแบบนี้ค่ะ
ใช่แล้ว
ซื้อได้จากวิกซี
ใช่ซื้อร้านขายยาได้นะคะ
ซื้อได้จากวิกซีใช่ซื้อได้จากร้านขายยา
ยาใช่
แล้วก็ซื้อร้านขายน้ำเมได้
<laughs> ของน้องหนูดีเป็นเด็กเล็กใช่ไหมคะแม่ทรายจะใช้ไซลิง10 ซีซีนะคะ แล้วก็อันอื่นมีอะไรอีกนะกะละมังค่ะสำหรับล้างจมูกแล้วก็
กะละมัง
บ้วนน้ำมูกน้ำลายลงไปได้แบบนี้นะคะ
เนี่ย
แล้วก็ ผ้าขนหนูเช็ดน้ำมูกนะคะได้ไหมคะ พร้อมหรือยังคะคุณหมอ
พร้อมแล้ว
พร้อมหรือเปล่า
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปล้างจมูกกันดีกว่าค่ะ
แต่เจ็บมากเลยค่ะ
แม่ทรายจะใช้ <laughs> แม่ทรายจะใช้น้ำเกลือนะคะใส่แก้วสะอาดของหนูดีเป็นเด็กเล็กใช้ไซลิง10 ซีซีก็น่าจะพอนะ
หนูล้างไหม
ได้เดี๋ยวแม่ทรายล้างให้ค่ะผู้ปกครองดูแลไงแล้วก็เสียบจุกล้างจมูกแบบนี้นะคะ
ให้หนูล้างเอง
เดี๋ยวแม่ทรายล้างให้แม่ทรายดูดน้ำประมาณ10
ไม่
ซีซีนะคะ
ไฟ
อ่ะหนูดีทำหน้าที่ถือนี้อ้าว
อย่าอะไร
เราก็จะล้างเข้าไปจมูกทีละข้างนะคะจุกจะช่วยปิดรูจมูกนะคะแล้วก็จะทำให้สารคัดหลั่งดันไปได้อีกข้างหนึ่งนะคะแบบนี้นะคะก้มหน้านะ ก้มหน้าแล้วก็แบบนี้นะคะ อืดเห็นไหมออกมาแล้ว ออกมาแล้วไหมคะแล้วก็สั่งน้ำมูกค่ะ เป็นไงบ้างคะ
เห็นไหมคะออกแล้ว
บอกเพื่อนๆสิ
เห็นไหมออกแล้วค่ะเพื่อนเพื่อน่
ใช น้ำมูกก็จะออกมาตามน้ำเกลือ
หนูไม่ล้างเลยหนูไม่ล้างเลยค่ะ
ไม่ร้องตอนเด็กๆน้องหนูดีร้องไห้ค่ะเพราะว่าจะรู้สึกกลัวใช่ไหมแต่ตอนนี้เราโตขึ้นไหมคะ
โอ้
กลัวไหม
ไม่
ไม่กลัวก็ล้างจมูกจมูกก็จะโล่งได้นะคะเพื่อนๆตบมือค่ะเก่งมากๆเลยเห็นไหม
สามารถล้างจมูกเหมือนหนูดีได้นะคะ แต่มาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายลืมกดทางนี้กันนะคะ กดช่องหนูดีเลยค่ะ